เป็นเกษตรกรของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จำนวนรวมทั้งสิ้น 40 รายค่ะ
พัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรนี่คือประเด็นเลยนะครับวิทยุมก.เราตั้งมาตั้งแต่ปีกระโดดเข้าไปหาความเป็นวิทยุที่เป็นแพลตฟอร์มเราเรียกเองว่าเป็น Term Plus Term Plus ก็คือเรียนลำไยนะครับที่เชียงใหม่ทำโรงเรียนปุ๋ยสั่งตัดนะครับที่เชียงใหม่2หน ทุกอย่างที่ท่านผอ.นกขออนุญาตเรียกชื่อเล่นท่านผอ.นกทำเนี่ยมันยังค้างอยู่นะครับมันจะเป็นผลงานของจังหวัดเชียงใหม่เป็นผลงานของศูนย์วิจัยข้าวอยู่เราก็เอาไปใช้น้องอยู่คนจะส่ง Google Form ส่งไปหาท่านตุ้ม ช่วยตอบคำถามด้วยนะครับลุงกอลุงขอยังไม่ได้ตอบส่งมาสิ่งที่มัน โอเค
ค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณครับ เลยครับ
เดินมาเลยค่ะ
เลยครับ
ทาง
มาเลยครับ
Facebook Live ก็ได้นะคะ
อยู่นี่รอ
สถานีวิทยุม.ก.
ระหว่างนักเรียนข้าวและชาวนาทางอากาศร่วมกับทางคณะผู้บริหารอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ มาก็ที่อำเภอ
นะครับ แล้วก็ นักเรียนทุกท่านนะฮะรวมทั้งแขกผู้มีเกียรติ